สวัสดีครับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ผมจะชวนพวกเราคุยกันเรื่อง คำว่ามืออาชีพมีความหมาย ครับ คำว่ามืออาชีพมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ คือพวกเราทุกคนเนี่ยก็คงเคยได้ยินคำว่ามืออาชีพกันมาแล้ว แต่ว่ามีน้อยคนนะครับที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงว่ามืออาชีพคืออะไรนะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยพอได้ยินคำว่ามืออาชีพก็มักจะคิดว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานมานานหลายสิบปี เป็นคนที่มีความรู้สูงกว่าคนอื่น นะครับ แล้วก็ มีผลงานที่ดีกว่าคนอื่น ซึ่งมันก็ถูกเป็นบางส่วนแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าใจความหมายของคำว่ามืออาชีพ กันให้ถูกต้องอย่างละเอียดว่าความหมายของคำว่ามืออาชีพนั้นเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับ วันนี้ผมจะอธิบายโดยใช้หลักเกณฑ์ ในการวัดคำว่ามืออาชีพทั้งหมด6ข้อด้วยกัน6ข้อด้วยกันเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละข้อนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์นี้สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่เราต้องการจะวัดว่าคนคนนี้เป็นมืออาชีพหรือไม่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการอันหนึ่งก่อนนะครับว่าคนที่มีตำแหน่งสูง ในองค์กรต่างๆทั้งในองค์กรเอกชนราชการรัฐวิสาหกิจ นะครับที่เป็นอยู่ในขณะนี้ หลายคนยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับ คำว่ามืออาชีพเนี่ยมันจะตรงข้ามกับคำว่ามือสมัครเล่นนะครับ คือมืออาชีพกับมือสมัครเล่นนั้นไม่เหมือนกันต่างกันนะครับ ถ้าเราเอาหลักเกณฑ์ทั้ง6ข้อที่ผมจะได้อธิบายต่อไปนี้เนี่ยไปวัด คนที่เป็นผู้บริหารในองค์กรเราเนี่ยเราจะพบว่าหลายๆคนขึ้นมาสู่ตำแหน่งโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นมืออาชีพเลยนะครับแต่ตัวเองทำงานมานานมีประสบการณ์มานานหลายปีหรือหลายสิบปีก็ได้เลื่อนตำแหน่งมาเรื่อยๆจนเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่ความเป็นนักบริหารอาจจะน้อยไปอาจจะยังไม่ใช่นักบริหารมืออาชีพนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะครับให้ละเอียดมาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ว่าคำว่ามืออาชีพนั้นหมายความว่าอย่างไรนะครับผมขอเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับข้อที่1คำว่ามืออาชีพนั้นเกณฑ์แรกที่จะใช้วัดก็คือมีความรู้จริงในเรื่องที่ตัวเองทำแล้วก็มีความสามารถสูงกว่าคนอื่น ในหน่วยงานหรือในองค์กรนะครับทำงานผิดพลาดน้อยกว่า คือคนที่มีความรู้จริงมีความสามารถสูงเนี่ย เวลาทำงานในเรื่องอะไรก็ตามที่ได้รับมอบหมายหรือในความรับผิดชอบของตัวเองเนี่ยก็จะผิดพลาดน้อยกว่าคนอื่นครับ คำว่ารู้จริงหมายความว่าอย่างไรไม่ได้แปลว่าเรียนมาสูงจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหลายๆใบ แล้วจะเป็นมืออาชีพเลยไม่ใช่มืออาชีพไม่ได้วัดจากวุฒิการศึกษาครับแต่วัดจาก การทำงานผลงานนะครับผลงานที่เกิดจากการทำงานนะครับ คือตัวที่ใช้วัดมืออาชีพไม่ใช่วุฒิการศึกษาหรือว่าอายุงานที่มีมากกว่าคนอื่น คนบางคนอายุงานหลายสิบปีนะครับแต่อาจจะสู้คนที่มา มีอายุงาน 2-3 ปีไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามืออาชีพเนี่ยมันจะทำให้คนต่างกัน บางทีคนมีประสบการณ์น้อย อายุตัวน้อยทำงานมีผลงานที่ดีกว่าหรือสูงกว่าหรือผิดพลาดได้น้อยกว่าคนที่มี วุฒิการศึกษาสูงมีประสบการณ์มาหลายสิบปี นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามืออาชีพเนี่ยมันจึงวัดกันที่รู้จริงหรือเปล่าในเรื่องที่ตัวเองทำคำว่ารู้จริงหมายความว่าอย่างไรรู้ว่าการทำงานในแต่ละขั้นตอนเนี่ยวิธีการทำงานที่ทำอยู่เนี่ย มันมีที่มาจากอะไรทำไมต้องทำอย่างนั้นเข้าใจว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น รู้ว่าต้องทำอย่างไรรู้ว่าต้องแก้ปัญหาอย่างไรนี่คือรู้จริง จะป้องกันปัญหาอย่างไรไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นมาอีกในอนาคตนี่คือคำว่ารู้จริง ซึ่งมีน้อยคนที่จะรู้จริง คนส่วนใหญ่ทำงาน พอได้ ให้มันผ่านไปได้แต่ไม่คิดป้องกันปัญหาหรือเวลามีปัญหาวิกฤตก็แก้ไขไม่ได้ นั้นไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นจะหาได้ยากมากเลย ที่จะเจอคนที่เป็นมืออาชีพคือมีความรู้จริงมีความสามารถสูง ในการแก้ปัญหาในการตัดสินใจในภาวะวิกฤต นะครับซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนมาก็ได้แต่อาศัยอะไรฮะอาศัยวิธีคิด อาศัย วิธีการกลั่นกรองข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล อาศัยการกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้ตัดสินใจไปตามกระแส นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่วัดความเป็นมืออาชีพได้นะครับคือคนที่วิเคราะห์ปัญหาเก่ง นะครับรู้สาเหตุของปัญหารู้วิธีป้องกันรู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร นะครับโดยใช้ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลการศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน การศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเนี่ย มันคือตัวช่วยที่ทำให้เราเป็นมืออาชีพได้นะครับเพราะมันจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ถูกทางความผิดพลาดจะลดน้อยลงได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกที่จะใช้วัด เป็นเกณฑ์ข้อแรกที่จะใช้วัดความเป็นมืออาชีพของคนเรานะครับ ข้อที่2ครับเรามาดูว่ามีเกณฑ์อะไรอีกนะครับ ก็คือสามารถรับรู้ปัญหาได้เร็ว หรือมี perception ที่ดี เวลาเกิดปัญหาต่างๆ เกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ย อย่างในขณะเนี้ยเรามีวิกฤตซ้อนวิกฤตในสังคมไทย เช่นวิกฤตด้านเศรษฐกิจ ปัญหาราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สหุงต้มหรือค่าไฟฟ้าสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ไม่รู้ว่ามันจะไปมีจุดจบตรงไหน มันจะไปหยุดตรงไหนไม่รู้ มันขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็คือวิกฤตแล้ว มันทำให้อะไรครับ ราคาสินค้า ราคาอาหาร สินค้าที่เรารับประทานที่จำเป็นในชีวิตประจำวันต่างๆ ขยับราคาเพิ่มสูงขึ้น อาหารเริ่มขาดแคลนหลายๆประเทศใช่ไหมครับ แต่ประเทศไทยยังโชคดีนะครับ อาหารยังไม่ขาดแคลน แต่ราคามันสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่หมดนะฮะ ยังมีโรคระบาดอีก โควิด-19 ก็ยังไม่ได้หมดไป แต่มันบรรเทาลง แต่มันก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือวิกฤตซ้อนวิกฤต เพราะฉะนั้นการรับรู้ perception ของคนที่เป็นคนทำงานหรือเป็นผู้บริหารองค์กรหรือผู้บริหารประเทศเนี่ยจะต้องรับรู้เร็ว คือผมหมายความว่าต้องรับรู้ลึกซึ้งมากกว่าคนอื่น และรับรู้เร็วกว่าคนอื่นครับ อย่างเช่นตอนที่มันเกิดไอ้โควิดใหม่ๆนะฮะในปี 63 ต้นปี 2563 เนี่ยดูเหมือนว่าการรับรู้ของผู้นำประเทศเราอาจจะช้ากว่าคนอื่น คือเราคิดว่ามันคงไม่ระบาดมาก การรับรู้องค์การอนามัยโลกก็บอกว่ายังไม่ใช่โรคที่น่ากลัวเป็นโรคประจำถิ่น ประจำท้องถิ่นตอนที่มันเกิดขึ้นที่อู่ฮั่นใหม่ๆไม่มีใครคาดคิดว่าอะไรครับ ว่ามันจะระบาดไปทั่วโลกและทำให้คนเสียชีวิตหลายสิบล้านคนในขณะนี้ ใครก็ในช่วงนั้นน่ะ เมื่อต้นปี 63 ก็คาดไม่ถึง แสดงว่า perception หรือการรับรู้ผิดพลาดครับนะครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขเราก็ไม่ได้สั่งวัคซีนเข้ามาให้เพียงพอนะครับ เพราะเราคิดว่ามันคงไม่ระบาดในเมืองไทยมากมายอะไรหรอก คงไม่เป็นไร อันนี้คือ perception ที่ผิด พอหลังจากนั้นอีกเพียง 3 เดือนทำไมครับ มันระบาดรวดเร็วมากเลย ทั้งในเมืองไทยและทั่วโลก เราสั่งวัคซีนแทบไม่ทันเลย ตอนนั้นสั่งวัคซีนอยู่ยี่ห้อเดียว ซึ่งผมไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ เราสั่งอยู่ยี่ห้อเดียว เราไม่มีความหลากหลาย เพราะเราคิดว่ามันคงไม่ระบาดมาก อันนี้แปลว่า perception หรือการรับรู้ของคนที่เป็นผู้บริหารประเทศหรือรัฐมนตรีสาธารณสุขของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการรับรู้ที่ถูกต้อง หรือยังไม่ใช่เป็นการรับรู้แบบมืออาชีพ การบริหารจัดการจึงไม่ใช่มืออาชีพครับ แต่ถ้าเรารับรู้เร็วตั้งแต่แรกนะครับ แล้วเราป้องกันหรือเราสั่งวัคซีนมาหลายๆยี่ห้อ หรือผลิตหน้ากากอนามัยออกมา แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนล้างมือบ่อยๆ และให้มี social distancing เร็วกว่านี้ เร็วกว่าเมื่อปี 63 เนี่ย มันจะลดการสูญเสียชีวิต ลดจำนวนคนที่เจ็บป่วยหรือติดเชื้อลงไปได้มากกว่านี้ครับ เพราะฉะนั้นการรับรู้เร็วเนี่ยสำคัญมาก อย่างขณะนี้เนี่ยมันเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในยุโรปนะครับ แล้วก็ยืดเยื้อมานานกว่า 3 เดือนแล้ว สงครามยังไม่ยุติ แต่มีแนวโน้มว่ามันจะยืดเยื้อต่อไป ถึงสิ้นปี 65 หรืออาจจะต่อไปถึงปี 66 เพราะฉะนั้นไอ้การรับรู้ตรงนี้มันหมายความว่าผู้บริหารประเทศเนี่ยจะต้องรับรู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น และต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาหรือป้องกันปัญหา ให้มันได้รับผลกระทบน้อยที่สุดต่อคนไทยต่อประเทศไทย แน่นอนราคาพลังงานน้ำมันแก๊สหุงต้มเนี่ยค่าไฟฟ้ามันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่จะมีวิธีแก้ไขยังไงมันต้องคิดให้เร็วกว่านี้ แต่ของเราเนี่ยเป็นลักษณะแก้ปัญหาแบบวิ่งตามปัญหา เพราะอะไรครับพอมันเกิดปัญหาใหญ่แล้วเราถึงจะมาคิดวิธีแก้ ซึ่งบางทีมันไม่ทันการ เพราะราคาสินค้าต่างๆ มันขยับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งกระทบต่อประชาชน คนไทยทั่วประเทศนะครับ อันนี้มันต้อง perception มันจะต้องไวกว่านี้ รับรู้ได้เร็วกว่านี้ แล้วหาวิธีป้องกันแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่ารอให้มันเป็นปัญหาใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาแก้ไข อันนี้มันก็สายเกินไปหรือช้าเกินไป ข้อที่3นะครับก็คือจะต้องมีวิธี ที่แก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วก็เผชิญกับปัญหา นะครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างในสังคมไทยบ้านเราเนี่ย เวลาที่ประชาชนตกงานเยอะๆ มีปัญหาคนตกงาน คนว่างงานมากเนี่ย เพราะอะไรครับ มีการเลิกจ้างบริษัท ธุรกิจต่างๆ ปิดกิจการ SME ต่างๆ แบบปิดกิจการยกเลิกกิจการ หรือว่าลดจำนวนคนลงมาเนี่ย มันทำให้คนตกงานมาก คราวนี้รัฐบาลก็แก้ปัญหาโดยการอะไรครับ แจกเงินอย่างเดียว ก็คือมีโครงการแจกเงินนะครับ มีโครงการต่างๆที่จะแจกเงิน หรือว่าโครงการคนละครึ่ง ซึ่งมันก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ แต่ ทำวิธีเดียวไม่ได้ จะต้องใช้หลายๆวิธีพร้อมกัน สิ่งที่มันขาดหายไปอย่างมาก ก็คือว่าเราไม่ได้มีการสร้างงานให้คนไทย สร้างงานให้ธุรกิจ SME เราไม่ได้มีการพยุงหรือช่วยเหลือธุรกิจ SME ด้านการเงินเท่าที่ควร มันทำให้ธุรกิจ SME หรือธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กในบ้านเราเนี่ย ล้มกันเป็นส่วนใหญ่ ที่อยู่ได้นี่ก็แบบ ก็ไม่ได้ก็เติบโตช้าลงหรือว่ามีขนาดเล็กลง เพราะอะไรครับ เพราะรัฐบาลไม่ได้ช่วยไม่ได้มีมาตรการที่จะช่วยเหลือเขา เพราะฉะนั้น มันก็คือ การแก้ปัญหาที่ยังไม่ถูกต้อง ถูกบางส่วนแล้วก็ผิดเป็นส่วนใหญ่ จึงแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ยจึงลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นมืออาชีพนี้ต้องกล้าเผชิญปัญหา คือผู้นำประเทศรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย จะต้องกล้าเผชิญปัญหาประชุมกันเพื่อหาแนวทางแก้ไข ร่วมกับภาคเอกชน อาจจะทุกเดือนหรือเดือนละ2 ครั้ง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการแก้ปัญหาหรือเผชิญปัญหาด้วยการ ผู้นำประเทศหรือรัฐมนตรีต่างๆออกมาประชุมร่วมกับภาคเอกชนซึ่งเขาได้รับผลกระทบมาก ไม่ได้มี เลยนะครับหรือมีน้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ปัญหาลุกลาม นะผู้นำประเทศก็ไม่กล้าเผชิญหน้าไม่สื่อสารไม่บอกกล่าวไม่พูดคุยกับประชาชนโดยตรง มีเรื่องอะไรก็ผ่านโฆษกรัฐบาลแต่ตัวผู้นำประเทศก็ไม่กล้าออกมาพูดกับประชาชนผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจไม่มาอธิบายว่าจะมีมาตรการแก้ปัญหาอย่างไร คือหลบหน้านักข่าวไม่ตอบคำถามนักข่าวไม่เผชิญหน้ากับนักข่าว เพราะไม่กล้าตอบคำถามนักข่าวไม่อยากตอบคำถามอันนี้มันเป็นข้อเสียหรือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือความเป็นมืออาชีพเนี่ยเมื่อเจอปัญหาต้องกล้าเผชิญปัญหา แล้วก็หาวิธีแก้ไขปัญหาจะไม่หลบไม่เลี่ยงปัญหานะครับ คนที่หลบเลี่ยงปัญหานี่ก็ยังไม่ใช่มืออาชีพแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งสูง ก็ตามแต่ก็ไม่ใช่มืออาชีพเพราะเขาไม่เผชิญปัญหาไม่เผชิญหน้ากับปัญหา ไม่ช่วยกันระดมความคิดเพื่อจะหาวิธีแก้ปัญหาให้มันถูกทาง ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับคนที่เป็นมืออาชีพก็คือจะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับคือคนที่ไม่หยุดนิ่งในการเรียนรู้สิ่งใหม่ จะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่จะไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วแล้วคือเก่งแล้วนะครับเรียนมาเยอะแล้วพอแล้วนะครับไม่ต้องพัฒนาตนเองอีกแล้วเพราะเก่งอยู่แล้ว ไอ้คนที่คิดแบบนี้คือคิดแบบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วคือเติมลงไปมันก็ล้นออกมานะครับก็คือไม่ได้ประโยชน์ แต่คนที่คิดว่าตัวเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะยังไม่เก่งมีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองอีกมากมี room to be improved อีกมากเนี่ย คนคนนั้นแหละคือคนที่มีลักษณะของความเป็นมืออาชีพคือ แก้ปัญหาแก้ไขพัฒนาตัวเองรู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนในเรื่องอะไร แล้วก็แก้ไขพัฒนาปิดจุดอ่อนของตัวเองได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาบอก เพราะฉะนั้นคนที่เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีพัฒนาการหรือมี progressive ในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอทุกวัน นะครับปรัชญาในการทำธุรกิจหรือปรัชญาในการพัฒนาคนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย น่านำมาใช้กับประเทศไทยนะครับคือเขาบอกว่าต้องทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนี้และต้องทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้นั่นคือ continuous improvement คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของไทยนี่บอกดีแค่นี้ก็พอแล้วเอาละแค่นี้พอแล้วถือว่าดีมากแล้วแล้วไม่คิดที่จะพัฒนาให้ดีกว่าเดิม มันจึงหยุดอยู่กับที่ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยสู้ชาติอื่นไม่ได้เพราะวิธีคิดของเราแบบนี้ เราจึงไม่มีการพัฒนา นะครับมันก็เลยขาดความเป็นมืออาชีพไปนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับข้อที่5ก็คือว่า คือจะต้องกล้ารับผิดแสดงความรับผิดชอบไม่โทษ ว่าเป็นความผิดของคนอื่นหรือหน่วยงานอื่น คือเวลามีความผิดพลาดในการทำงานเนี่ยคนที่เป็นมืออาชีพคิดจะแก้ไข แต่ไม่คิดที่จะโทษคนอื่น แต่คนที่ไม่ใช่มืออาชีพหรือเป็นมือสมัครเล่นเนี่ยเวลามีความผิดพลาดขึ้นมาซึ่งเกิดจากการกระทำของตัวเองเนี่ย ก็จะโทษคนอื่นว่าเป็นความผิดของคนอื่นของหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้ไม่เคยมองที่ตัวเองเลย ว่าจริงๆแล้วตัวเองคือสาเหตุของปัญหา นะมันทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาก็เพราะตัวเองมีวิธีการบริหารจัดการมีวิธีคิดมีวิธีแก้ปัญหาที่มันไม่ถูกต้อง มันก็เลยทำให้ปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยจะบอกว่าผมผิดเอง ผมขอโทษนะครับเรื่องนี้ผมผิดเอง คือมองที่ตัวเองก่อน ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา แต่คนที่ไม่เป็นมืออาชีพจะไม่เคยว่าตัวเองเลย จะไม่เคยพูดเลยว่าเป็นความผิดของตัวเองจะไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำผิด เพราะฉะนั้นนี่มันคือเกณฑ์อีกข้อหนึ่งที่จะใช้วัดว่าคนคนนั้นเป็นมืออาชีพหรือไม่ คนที่เป็นมืออาชีพจะกล้าว่าตัวเองจะกล้าออกมายอมรับผิดต่อสาธารณชน ว่าเรื่องนี้ผมผิดเองครับหรือผมมีส่วนผิด ผมขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการอะไรทำอย่างไรจะบอกชัดเจนเลย และบอกเร็วด้วยบอกก่อนใครเลยไม่ต้องให้ใครมาเรียกร้องว่าให้คุณลาออกนะ หรือให้คุณทำอย่างโน้นคุณทำอย่างนี้นะเขาจะออกมาบอกเลยเพราะเขารู้ตัว เขาไม่โบยเขา โยนความผิดไปให้คนอื่นหรือหน่วยงานอื่นเขาจะยอมรับ ในสังคมไทยมันมีคนแบบนี้น้อยหรือไม่มีเลย ผู้นำที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีนายกนะครับหรือผู้นำองค์กรหลายๆแห่งเนี่ย ไม่มีใครกล้าออกมาพูดว่าตัวเองผิดเองขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก ไม่มี ทุกคนนิ่งเงียบพอตัวเองผิดนิ่งเงียบ ไม่พูดอะไร หรือบอกว่าตัวเองไม่ผิดแต่คนอื่นผิดหน่วยงานอื่นผิดไปโทษสิ่งที่อยู่นอกตัวเองแต่ไม่เคยพิจารณาตัวเองเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ต่อไปอีกสักข้อหนึ่งข้อที่6ข้อสุดท้าย ก็คือคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ จะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างขณะนี้เนี่ย นะครับพวกเรารู้ไหมว่า สถานการณ์โลกในขณะนี้อาหารกำลังขาดแคลนอย่างมากเพราะอะไรครับเพราะว่าข้าวสาลี ที่ยูเครนผลิตได้1 ใน 3ของโลกเนี่ย ไม่สามารถจะส่งออกได้ เพราะทะเลดำถูกปิดเรือของยูเครนไม่สามารถส่งข้าวสาลีออกได้รัสเซียก็ส่งน้อยลงหรือไม่ส่งน้ำมันปาล์มก็กำลังจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเพราะมันขาดแคลน นะครับน้ำมันพืชทั้งหลายก็จะขยับราคาเพิ่มสูงขึ้นอันนี้มันเป็นวิกฤตไหมอ่ะ วิกฤตอาหารนะมันเป็นนะฮะมันเป็นวิกฤตแล้วขณะนี้แล้วมันก็กำลังจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำหรือเป็นประเทศที่ผลิตอาหาร รายสำคัญรายหนึ่งของโลกหรือในทวีปเอเชียเนี่ย เราจะหาโอกาสที่ดี จากการขาดแคลนอาหารได้อย่างไร เราอาจจะต้องคิดว่าอาหารอะไรบ้างของไทยที่เป็นที่นิยมของคนต่างชาติ นะครับเราสามารถส่งออกอาหารได้ทั้งอาหารแห้งอาหารสด ไปยังประเทศต่างๆคือประเทศไทยเนี่ยเป็นครัวโลกนะครับได้รับการยกย่องจากชาติอื่นๆหลายๆชาติว่าเป็นครัวโลก ในเมื่อเราเป็นครัวโลกเนี่ยเราก็ต้องส่งอาหาร ไปขายมันจะทำให้รายได้เข้ามาในประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นถ้าเราส่งอาหารเรารู้ว่าเราควรจะส่งอาหาร อะไรบ้างไปขายให้ต่างชาติ ไปขายให้ประเทศใดบ้างเนี่ยทั้งข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับอาหารทะเล ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเรามีเหลือเฟือผลไม้อย่างเงี้ย เรามีเหลือเฟือเลยในบ้านเรายังส่งออกได้อีกเยอะว่าอย่างนั้นเถอะ อันนี้คือโอกาสนะมันเป็นโอกาสถ้าเผื่อว่ากระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดมาตรการหรือกำหนดวิธีการ ในการที่เราจะส่งขายสินค้าอาหารในบ้านเราเนี่ย ไปให้ต่างชาติดูซิว่ามีชาติไหนบ้างที่เขาต้องการอาหารในขณะนี้ที่เขาขาดแคลนอาหารในขณะนี้ผมเชื่อว่าเราทำได้เราจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้และจะทำให้มีรายได้เข้าประเทศมหาศาลไปอีกนานหลายปีครับ เพราะแนวโน้มการขาดแคลนอาหารเนี่ยหรืออาหารมีราคาแพงเนี่ย มันจะมีไปอีกนานหลายปีนะครับมันไม่ได้หมายความว่าพอสงครามรัสเซียยูเครนยุติแล้วการขาดแคลนอาหารก็จะหมดไปไม่จริงครับ เพราะกว่าเขาจะมาปลูกได้ใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นปี ถึงจะสมมุติว่าสงครามยุติแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นปีกว่ายูเครนหรืออีกหลายประเทศจะส่งอาหารหรือส่งน้ำมันปาล์มออกมาขายได้เหมือนปกติ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของประเทศไทย ที่จะสามารถส่งออกอาหารทั้งอาหารสดอาหารแห้งเนี่ย ไปขาย รวมทั้งเนื้อไก่ด้วยเนื้อไก่ต่างๆซึ่งเป็นที่นิยมของต่างชาติว่าไก่ไทยมีคุณภาพอร่อยและสะอาด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือโอกาสทั้งนั้นเลยมันเป็นเรื่องของอาหารทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเอกชนที่เกี่ยวข้องได้มาประชุมร่วมกัน เพื่อกำหนดวิธีการในการส่งออก ส่งอาหารไทยไปขายต่างประเทศเนี่ยผมว่าจะเป็นวิธีการเปลี่ยนวิกฤตที่เป็นโอกาสที่ถูกต้องและมีรายได้เข้าประเทศไทยมหาศาลทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นทำให้เกิดการจ้างงานในประเทศเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว คนไทยก็จะมีงานทำมีรายได้เศรษฐกิจก็จะเกิดการขยายตัว เอาละครับทั้ง 6 ข้อนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือคำว่ามืออาชีพเนี่ยมันวัดกันที่หลักเกณฑ์ 6 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือมีความรู้จริงในเรื่องที่ตัวเองทำมีความสามารถสูงกว่าคนอื่นแล้วก็ทำงานผิดพลาดน้อยกว่าคนอื่น ข้อที่ 2 ก็คือสามารถรับรู้ปัญหาหรือมี perception ที่ดีรับรู้ปัญหาได้เร็ววิเคราะห์ปัญหาได้ถูกต้อง นะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับข้อ 3 ก็คือ จะสามารถเผชิญปัญหาได้กล้าเผชิญปัญหา นะกล้าที่จะแก้ไขปัญหาและแก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะครับ ที่ข้อที่ 4 ก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง พัฒนารู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนาจุดอ่อนให้ดีขึ้นด้วยตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ก็คือว่ากล้ารับผิดชอบกล้าแสดงความรับผิดเมื่อตัวเองทำผิดไม่โทษว่าเป็นความผิดของคนอื่นหรือหน่วยงานอื่นกล้าบอกว่าผมผิดเองผมขอแสดงความรับผิดชอบโดยวิธีการอย่างไรนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ทั้ง 6 ข้อที่กล่าวมาและได้อธิบายมาแล้ว คือเกณฑ์ที่ใช้วัดความเป็นมืออาชีพผมหวังว่าเนื้อหาที่ได้นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่รับฟังอยู่นะครับถ้าเห็นว่าข้อไหนดีก็ขอให้นำไปใช้แต่ถ้าเห็นว่าดีทั้ง 6 ข้อนำไปใช้ได้ทั้ง 6 ข้อผมก็จะดีใจมากครับขอขอบคุณที่รับฟังด้วยดีในวันนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ